อายุ1 ขวบขี่ม้าได้แล้ว อายุ1 ขวบขี่ม้าได้แล้ว น้องแอบิเกล ลูกสาว ชมพู่น็อต สภาพนักกีฬาเหงื่อโชก โดนตกเข้าเต็มๆสำหรับนางเอกสาวยาย่าอุรัสยาที่เจอ น้องแอบิเกลลูกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตยิ้มการค้าใส่จนเรียกว่าหลงถึงขั้นสุดล่าสุด มีโอกาสเจอตัวสาวชมเจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องงอนี้ว่า ตอนนี้ใครๆก็ตกเขาชอบตกด้วยนะดูทรง ตั้งใจตกเหมือนนางรู้ว่านางต้องทำยังไงให้คนมาอุ้มนางคือเหมือนจะไม่อ้อนแต่อ้อนแบบเนียนๆเขากับคนง่ายถ้าอยากจะเข้ามีล็อกเป้าหมายเหมือนที่ทำกับยาย่าประมาณนั้น เราเห็นเล่นกันเราก็นึกในใจว่าเออมันก็รู้นะว่ามันต้องตกใครแล้วเป็นการเจอกันครั้งแรกแม่ก็ถ่ายรายการเขาก็หาย กันไปคือชมนึกภาพออกเลยเวลาเขาเจอเป้าหมายเจอเหยื่อของเขาเขาจะทำยังไง ตอนนี้เขาก็จำชื่อได้เวลาเขาดูในโทรศัพท์เขาก็จะบอกว่าพี่ย่าเขาเป็นคนจำชื่อคนได้จำเนื้อเพลงก็ได้แล้ว ตอนนี้งงมากร้องเพลงได้แล้วพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงได้แล้วอย่างเพลงที่ชื่อว่างูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้ว ก็มีเพลงไปโรงเรียนทุกวันส่วนมากจะเป็นเพลงนักร้องลูกทุ่ง เด็กๆแล้ว MV เขาก็จะทำแบบน่ารักน่ารักเด็กๆเล่นกันเองเป็นสายโจ๊ก